นี่นี่นี่พี่ไทยไปดูแมวที่ห้องหนูไหม
แมวพันธุ์อะไร
พันธุ์ไทยค่ะน่ารัก
แมวพันธุ์ไทยเหรอ
ใช่
แมวพันธุ์ไทยเป็นไง
ขนสั้นๆเรียบเรียบ
อืม อืม
เนียนเนียน
โอ้โห แล้วแมวนี่ตัวใหญ่ไหม
อ้วนพอดีมือค่ะอ้วนพอดี
โอ้ยพอดีมือพี่สามารถลูบเล่นได้ไหมเอา
อุ้ยสบายถ้ารูปเนี่ยมันร้องด้วยนะคะ
แมวร้องด้วย
ใช่
มันร้องยังไงพี่อยากฟัง
แบบ <coughs> แบบ ไม่เอา
อืม
ไม่เอา
ไม่ไหวแล้วน้องเอ้ย
เฮ้ย ใจเย็นๆอย่าไปเล่นกับแมว
อุ้ยทำไมอะ
เดี๋ยวขนแมวจะติดคอ
พี่อาไทยแบบแบบอยากร้องเพลงหนูอยากเป็นนักร้องเป็นอาชีพในฝันเลยอะพี่อาไทยสอนหน่อยได้ไหมเพราะแบบหนูอะขึ้นตัวโน้ตก็แบบผิดผิดถูกถูกอะ
อะไรจ๊ะ ได้ตัวโน้ตอะไรบ้าง
ได้แบบโด
โด
แบบโด โด โด โด
เฮ้ย อีหนูไปสอนอาที่บ้าน
อยู่ก่อนเป็นพิธีกร บอกเลยถึงพี่จะไม่หล่อเหมือนทอยแต่ถ้าโดนพี่ซอยน้องจะลืมทอยในทันที
โอเคหนูไปแล้วดีกว่าค่ะไปหาทอยค่ะ
ซอยผมให้ แจ็ค
ว่าไง
ดีพี่อยากเป็นนักร้องอ่ะ
อยากเป็นมึงต้องเรียนดิ
พี่สอนได้ไหมล่ะเอา
โดเรมีมึงได้ป่ะ
โอ้โหได้ดิ
โดเล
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 โดแล้ว
โดอีก
เฮ้ โอ้ เอางี้นะมึงเป็นนักร้องได้เนี่ยมึงต้องรู้จักตัวโน้ตตัวโน้ตนี่รู้จักไหม
ครับ รู้จักดิ
เป็นยังไง
ตัวสูงสูงปากห้อยๆ
จะบ้าเลยมันโน้ตเชิญยิ้ม
อ้าวก็บอกตัวโน้ต
พี่จะบอกให้นะถ้าอยากเป็นนักร้องนะ
อืม
น้องต้องไล่เสียงเป็น
โอ้โหไม่ยากเลยอย่างร้องเพลงเนี่ยผมไล่อันนี้เสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำได้ใช่ไหม
ได้ ถูกต้อง ได้ครับ
ร้องเพลงพี่เลย
เกิดมาเพื่ออกหัก
ได้
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันปล่อยยอม นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ เฮ้ยเพลงอะไรมีแต่ต่ำอ่ะ
ต่ำที่ไหนผมผูกเชือกรองเท้า
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงอย่าไปว่าอย่าไปอำเขาพี่ถึงบอกไงว่าบางทีนะนักร้องที่ดังได้ก็ไม่เกี่ยวกับเสียงบางทีเสียงไม่ดีก็ดังได้เหมือนกัน
เออ
ยังไงพี่
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ
เฮ้ยพี่ว่างี้ได้ไงอ่ะ
อะไรอะไร
อ่าเพลงผมดังกับพี่อ่ะทำไงนโมพี่อ่ะยอดเท่าไหร่
ก็สี่ล้านห้า
ของพี่อ่ะกราบกี่หลวงพ่อยอดวิวมันมัดรวมกันกับผมได้เลย
เออกราบจนปวดคอยอดวิวยังได้ไม่เท่าเขาเลย
นะเองก็ไปทำในสไตล์ของเองอะนะ
อ่ะโอเคนะพี่ขอบคุณนะพี่นุ้ย
ทำไม่ได้เออ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.